สวัสดีค่ะ ชื่อไกด์นะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ก็ชื่อจริงนะคะ ชื่อศศิกาญจน์ โลตสถาพรพิพิธค่ะ ตอนนี้นะคะก็เอ่อทำงานด้านโฆษณาอยู่นะคะ เป็นพนักงานบริษัท แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยก็มองว่าเอ่อเริ่มเลยเนี่ยมันก็มาเริ่มจากในส่วนของการ think young นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วค่ะในส่วนของการ think young เนี่ยเราน่าจะมีในส่วนของการ think positive นะคะ ไม่ว่าเราเจอปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตของเราอะค่ะรู้สึกว่าอาจจะแบบเจอปัญหาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยจากโลกภายนอกซึ่งเราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกสิ่งอย่างมันก็อยู่ในส่วนของที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะแบบ think positive ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขจากภายในออกมาสู่ภายนอก ซึ่งก็คือจะช่วยในเรื่องของการ live young ด้วยนั่นเองค่ะ